ไม่เอาออกอ่ะ
ย่างย่างเดี๋ยวไปรับ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จไปตามไปตามตาหวังมาต่อคิวไง
มาเนี่ยเนี่ย ไม่หรอก ไม่คุณบอกให้ว่า
มานั่นน่ะเอาคนรอดีกว่า
โอเคแล้วหนูแล้วเลย
ดูครับดูนะ ไปแบบน้ำสระผมเอาไปทีค่ะ
อืม
ขาพร้อม
เอ้ย
สร้างพ่อน
ยังด่วนหญิงคนดังสวย
สร้างพ่อนอายเลยเห็น
ว่า ตาต่อไปผมยาวโทรหาโดอย่างเดียวเด้อ
โดมสั้นตัดผม
แน่นอนแน่นอน
ดูแลดูแลคนแก่ ดูแลคนแก่
ตอนเธอแม่มันเถ่า
มือใหม่เราปกตินะ เด็กกับคนแก่แต่วัยรุ่นเขาไม่ค่อยรับเขาค่อยไม่ค่อยตัดไง ก็เป็นบางคน
สองแล้ว
เอาให้สั่นโดดแล้วเอาเนาะ
นี่แหละประมาณนี้แหละ
สั่นต้องเพิ่นน่ะ
สไตล์เขา
สั่นซ้ำไหนต้องทหารที่ กำลังนิยม
ไอ้นุชเหรอ กินอาหารทางสาย จากคนได้ คุยได้
ยิ้มแย้มบอกว่าคุยเก่งเหรอ
เออ เออ
ว่าเฮียกันว่า คุยเจ๋วเลยเว้ย
โอ้ แต่เมื่อวานไปหาตาเนี่ยนัดทองชัยคุณยาอ้นเนี่ยไปตัดให้แกเหลือแต่ขาอย่างเดียวขาขาที่ยังเจ็บ
ได้เนาะกูที่บ่ได้กูก็บ่ติดแล้วกูก็มา
เขา ถ้าจะให้แค่ลดน้ำหนัก แก่กว่า
เออ หน้าก็เต็มเลยอ่ะ
ปล่อยไป
อยู่มาตารางอะไรตัวละ
เออ แกหายแล้วนะ
ยาง ยางอาทิตย์นี่ก็เป็นมาบริการถึงทีก็ดีแล้วคุณเพิ่น ความสะดวกสบายแล้วครับไปยากมายาก ไป หาหลานง่ายๆก็ไปบ่ได้ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุอยู่กับบ้าน เพิ่นมาให้ความสะดวกสบายให้ความร่วมมือกับ สูงอายุก็ดีแล้วบุญคุณเพิ่นผู้ช่วยหมู่เจ็ด เพิ่นมาให้ความอุปการะผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่เป็นว่าเป็นบุญเป็นคุณเป็นดีที่สุด
โควิดด้วยนะตาเนาะ
เอ่อความโควิดความมันไปยากลำบาก ไปไกลก็ไปบ่ได้เพิ่นมาถึงบ้านมันดีแล้ว ช่วยเหลือถึงบ้านถึงซองขอบคุณขอบคุณเพิ่น หลาย
นี่ถ้าออกข่าวออกข่าวข่าวแบบขำๆเออ
อืม
เขาผิดตัวเขาจับผิดตัวซะบ่ล่ะ
แกผ่อนเหลืองเลยเด้อ ห้อยห้อยห้อย
ดีไปเบิด
โอ้ยจังเลยเป็นคนหน้าตาดีมันวะ โอ้ยเงินไหล
อ่า
มือใหม่ครับมือใหม่มาสั่ง
โอ้ ตายเลยก็ยังงงเลยเอาบ่ได้ว่าคัดทายเลยแล้ว นี่ครับหูผม
ปั๊บเนี่ยน่ะ
ใจเย็นนะครับ
ครับ
สบายหัวไหมครับทิศ
สบายครับ
โอเคโอเค นานไหมตัดทีนึงเนี่ย
โอ้ โอ้ก็
นานไหมตัดครั้งหนึ่ง
บางทีช่างไม่มีผมก็
ปล่อยยาวเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอกาสหน้าจะให้พี่โดตัดให้ไหมครับ
บริการอีก
ให้เลยครับโอ้โห
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับตัดดีหรือยังไงครับ
ไม่ใช่ครับ ผมไม่มีคนตัดให้
อ๋อ
ไปเสียตังค์ด้วย
อือฮึ ไม่นานนะครับเจอกันอีกนะครับ
อ่า ครับผมไม่ใช่ปัญหาครับ
สายตานี่สายตายาว
เป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะคนแก่นะครับซึ่งไม่สามารถไปร้านตัดผมได้นะครับแล้วก็ร้านตัดผมบางร้านนะครับส่วนมากก็จะปิดให้บริการนะครับเพราะว่าเป็นการกลัว โรคระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผมในฐานะผู้นำชุมชนนะครับพอมีเวลาแล้วก็พอที่จะมีประสบการณ์ด้านการตัดผมบ้างก็เลยต้องใช้โอกาสตรงนี้ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลยะลีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งมีคุณตาแล้วก็มีน้องๆนะครับแล้วก็หลายท่านนะครับที่ผมให้บริการด้านนี้นะครับก็อยากให้ ที่อื่นนะครับหรือว่าหมู่หมู่บ้านอื่นๆนะครับอยากจะทำตามนะครับเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับในฐานะผู้นำนะครับอยากดูแลพี่น้องอยากดูแลคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะครับลดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับในลักษณะของการตัดผมนอกพื้นที่หรือว่าให้บริการถึงบ้านบริการฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์นะครับซึ่งเราในฐานะผู้นำนะครับเราก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกบ้านนะครับซึ่งอยากจะดูแลนะครับช่วงที่เรามีโอกาสอยู่นะครับก็เป็นการดูแลในลักษณะที่ ใกล้ชิดนะครับก็มีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านแต่ละหลังคาเรือนด้วยนะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับในฐานะผู้นำเราก็อยากจะ ช่วยเหลือนะครับในสิ่งที่เราช่วยได้นะครับเบื้องต้นก็คือการตัดผมฟรีถึงบ้านนี่แหละครับ